บอมจ๋าโดนกระแสอีกแล้วว่าแบบว่าเราเป็นตัวถ่วงของเรื่องนี้อีกแล้ว
จ๋า โอ้ตัวถ่วงก็ ครับผมก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เพราะว่าทุกคนเก่งกันมากๆเลยแต่ว่าในส่วนของผมเนี่ย ผมอาจจะเตรียมการบ้านเตรียมอะไรมาเต็มร้อยอยู่แล้วอย่างเรื่องนี้ก็เวิร์กช็อปไปหลายครั้งมากๆแล้วก็ผมยังขอเพิ่มเติมอีกคือผมอยากจะเรียนเพิ่มเติมเพื่อที่จะแบบ เราเตรียมความพร้อมของเรามาให้เต็มร้อยเพื่อที่จะไม่ด้อยกว่าคนอื่นครับ
คือเรื่องนี้พี่จัดหนักเตรียม
แต่ตัวพี่แมทเองก็
ครับ
อย่างหนักเลยใช่ไหมคะ
เยอะครับเยอะมากๆก็เป็นตัวละครที่เล่นยากด้วยแล้วก็มีหลายจุดมากที่ผมอยากจะถาม โค้ช acting แล้วก็จะต้องถามพี่โดนัทครับ
มันเกี่ยวกับเรื่องกระแสการแสดงของเราที่อาจจะแบบน้อยกว่าคนอื่นไหมคะเลยทำให้ต้องไปแบบ
เลย ทำการบ้านเยอะขึ้น
การบ้านเยอะขึ้น
อืม ต่อให้เป็นคนชมผมก็จะขอเวิร์กช็อปครับผมรู้สึกว่ามันสำคัญมาก คือผมได้ มีโอกาสเรียนกับคุณครูที่เก่งแล้วก็เขาพยายามเสริมในจุดที่ผมอ่อนให้มันดีขึ้น ก็ถึงจะโดนชมโดนด่าผมก็จะขอเวิร์กช็อปเพื่อความแน่นของตัวละครครับ
กดดันไหมคะ
ดูแล้วเหมือนเราค่อนข้างกดดันตัวเอง
ที่แบบรับเรื่องนี้ตอนแรกเนี่ยค่ะ
ก็กดดันครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยที่จะได้ร่วมงานกับคนเก่งๆทั้งนั้นเลยครับ
ที่เรากดดันนี่คือกดดันที่ต้องร่วมงานกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
กดดันแบบนี้
ผมกดดันตัวเองด้วยเพราะว่าบทมาเนี่ยหลายๆคนก็จะบอกว่าเฮ้ยดูแบบว่าไกลตัว
อืม
แต่จริงๆแล้วมันยากกว่านั้นเยอะมากๆผมก็รู้สึกแบบ อุ้ยเราต้องเล่นเป็นตัวละครมีสีเยอะตั้งแบบว่าแท้แท้แท้มันก็แบบ ยาก
อืม
ก็ท้าทายแล้วก็กดดันตรงนี้ว่าเราจะทำออกมาได้ดีไหม
อืม
ครับผม
กดดันตัวเองเยอะๆกลัวพลาดไหมบอก
เป็นเพราะว่าผู้
กลัวพลาดไหมเหรอครับยังไม่กลัวพลาดยังตอนนี้กลัวว่าจะทำออกมาได้ไม่ถูกใจพี่โดนัท
กับ
แต่ว่าเท่าที่เวิร์กช็อปมาก็คุณครูกับพี่โดนัทเห็นเขาก็บอกว่าเฮ้ย อยู่ในระดับพอใจแต่ผมก็ผมรู้สึกแบบผมอยากได้อีก
อืม
ผมอยากไปอีกขออีกขออีกครับ
บอมเล่นเป็นหนุ่มประมาณไหนคะหนุ่มประมาณไหนหนุ่มเท่ๆหรือหนุ่มกะล่อนหรือกุ้มกลิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็ในเรื่องนี้รับบทเป็นวรัตน์นะครับผมอาชีพก็เป็นนักแสดง
อ๋อ
ครับก็เป็นหนุ่มมีความสุข happy ไม่คิดเยอะแล้วก็กะล่อนไหมเหรอก็ ใช้คำว่าหลั่นล้าแล้วกัน
นั่นแหละ
มีความสุขแล้วคุยเจ๊าะแจ๊ะอะไรอย่างนี้
เห็นไหม
เราต้องปรับตัวเยอะขนาดไหนครับบอมในการที่มาเล่นกับผู้กำกับคนนี้พี่โดนัทแล้วก็ตัวพี่แมทเองด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ปรับตัวเยอะขนาดไหนก็จริงๆยังไม่ได้ เริ่มถ่ายทำจริงก็ยังไม่รู้ว่า วิธีการกำกับของพี่โดนัทเป็นยังไงครับแต่อย่างกับแมทเนี่ยได้เวิร์กช็อปกันมาหนึ่งครั้งก็
อืม
เห็นเลยว่าเก่งมาก
เออ
ก็เหมือนกับว่าผมเนี่ยมีโอกาสได้เวิร์กช็อปก่อนพอทราบตัวละครแมทเพิ่งมาครั้งแรกรู้ตรงนั้นเล่นปุ๊บเหมือนกับที่ผมคิดไว้เลยครับก็โอ้โห ผมจะต้องขอความรู้บ้างแล้วล่ะ
ก็กลายเป็นว่า
อันนี้เลยทำให้เราแบบต้องยิ่งแบบใช่ไหมคะพอเห็นแบบ
พัฒนาตัวเอง
ก็จะ
ผมก็รู้สึก ผมรู้สึกเป็นเกียรติด้วยนะที่ได้ร่วมงานกับคนที่เก่ง แล้วอย่างตัวของผมเนี่ย สิ่งที่ผมต้องทำคือผมต้องทำการบ้านของผมมาให้แน่น ให้ดีที่สุดครับ
เรานอยไหมคะ เพราะว่าคนจับตามองเรื่องการแสดงเราตลอด
ก็จับตามองดีแล้วครับ
ชินไหมครับหรือว่า
นอยไหมหรือว่า
เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกนะฉายาประจำตัวเราไปแล้วตอนเนี้ย
เอ๊ะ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 ก็อย่าง ตอนนี้ เรื่องที่กำลังจะ on air เรื่อง พิรุณพร่ำรักผมก็ ก่อนที่จะว่าอะไรผมก็ขอให้ดูเรื่องนี้ก่อนดูเสร็จปุ๊บก็ถ้าอยากจะว่าคำเดิมก็โทรมาด่าเลยครับ
เราจะลบความสบประมาทเลยไหมคะกับเรื่องนี้
เรื่อง
กับ เออใช่
ผมรู้สึกว่าอันดับแรกอาจจะไม่ได้ดีถึงแบบว่าขั้น expert มาก แต่ผมเช็คมอนิเตอร์ทุกซีนนะ ก็เห็นว่าอันดับแรกเลยมันไม่ได้เป็น ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็น robot นะถ้าที่ผมรู้สึก ก็อยากจะให้ดูก่อน แล้วก็รู้สึกไงก็ มา
แต่ว่าพี่ตัวพี่แมทเองก็มีชมเราแล้วก็ยอมที่จะเป็นเจดันให้เราแบบเต็มที่เลย
ครับ อุ๊ย เขินเขิน เขินเขินไม่ค่อยชินกับคำชมเท่าไหร่
เออตอนนี้เขาก็
ครับผม
ชมเราเหมือนกันว่าให้เปิดโอกาสให้ดูเรา
ผมอุ้ยขอบคุณมาก ๆ ก็ รู้สึกว่าแต่อย่างของผมเนี่ยไม่ว่าใครจะพูดอะไร ผมมีงานผมต้องเตรียมมาก่อน นั่นคืออันดับแรก ครับ
บอมคะมันมีกระแสถึงขั้นแบบว่าผู้ใหญ่หรือทีมงานต่างๆค่อนข้างขยาดแล้วก็แบบ ไม่อยากเอาเราแสดงอะไรเงี้ย
โอ้ยจริงเหรอ
อืม
โอ้ ถ้าผมทำให้ใครขยาดผมขอโทษด้วยนะครับ
มันสำหรับเรามันแบบค่อนข้างรุนแรง
โอ้ยถ้ามีคนขยาดเราก็คงไม่มีใครรู้สึกดีก็ถ้าผมทำให้ใครขยาดผมขอโทษนะครับ
อย่างนี้มันทำให้เรายิ่งต้องเล่นแบบทำการบ้านหนักขึ้นพัฒนาตัวเองหนักขึ้นหรือเปล่า
มีส่วนที่ทำให้รู้สึกว่าเราต้องพยายาม แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นรายชื่อนักแสดงเนี่ยก็รู้สึกกดดันอยู่แล้วแล้วตรงนี้ก็ผนวกเพิ่มด้วย
มี
ก็เลยเป็น
บ้างไหมคะได้แบบ คนพูดกันมาเยอะแยะ
ท้อเหรอ ยอมรับว่าแรก ๆ มีนิดหน่อย แต่พอผ่านเวลามาเนี่ยเราเปลี่ยน จากการท้อเป็นแบบว่าเรายังมีเราผมยังมีงาน มีโอกาสที่จะได้พัฒนาฝีมือได้แสดงละคร ผมก็รู้สึกว่าใช้โอกาสตรงเนี้ยเป็นแรงผลักดันให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีดีกว่า
มีใครเป็นที่ปรึกษาหลักเราไหมครับในเรื่องการแสดงอะไรที่เรา ในเรื่องการสอนอะไรอย่างเงี้ยให้เราพัฒนาขึ้น
ก็ อย่างในเรื่องพิรุณพร่ำรัก ผมก็จะคุยกับพี่เอเยอะ พี่เอเขาเป็นโค้ช acting เขาก็จะคอยมาโค้ชคือเวิร์กช็อปก่อนที่จะเปิดเรื่องพิรุณพร่ำรักเนี่ย2 ถึง 3 เดือนคือเรียนหนักมาก แล้วพอมาถึงเรื่องนี้ก็เป็นครูร่ม ครูร่มก็ยังก็จะเวิร์กช็อป ก็จะเสริมในหลาย ๆ จุดที่เหมือนกับมีตอนแรกผมมีอย่างนี้อยู่แล้วเขาก็จะเสริมขึ้นไปอีก แล้วก็เดี๋ยวจะต้องถามพี่โดนัทเพิ่มว่าควรเพิ่มตรงไหนดี ก็เดี๋ยวรอวิชาจากพี่โด
ตอนนี้บอมคาดหวังยังไงกับการแสดงกับคนดูของเราบ้างคะ
อยากจะให้ดูละคร ครับผมเพราะว่าอย่างเรื่องที่ถ่ายทำมากำลังจะ on air ก็สนุก เราก็นักแสดงหลายคนก็ลงพลังเต็มที่มากๆ ก็สนุกสนานอยากจะให้ดูถ้าเกิดอยากจะด่าก็มา
ก็ขอถามเรื่อง
จ๋า
เรื่องจากพรหมลิขิตแล้วค่ะ
ครับ
ว่าต้อง fitting รอบสองว่ารอบแรกไม่ผ่าน
อ๋อไม่ใช่ไม่ผ่านครับ เพราะว่าเหมือนกับเป็นผมอะต้องเล่นเป็น 2 ยุค เป็นยุคสมัยรัชกาลที่ 6 แล้วก็มาเป็นยุคปัจจุบัน ซึ่งเสื้อผ้าหน้าผมมันจะต่างกันเยอะมาก ก็เลยเหมือนกับมี fitting ย่อยก่อน ใน part ที่ fitting ไปแล้วเนี่ยเป็น part ของรัชกาลที่ 6 ก็ต้องทำผมอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมันจะใช้กับปัจจุบันไม่ได้ ก็เลยจะต้องมี 2 ช่วงครับ
ใครอะ
ยังไม่ทราบวันเลยครับ
เล่นกับใครยังไงคะ
ก็เรื่องนี้เล่นคู่กับน้องไอซ์ครับไอซ์อามีนาครับ
เหมือน
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นกระแสคู่จิ้นเราคู่ใหม่ไปแล้ว
หลังๆลงภาพกับไอซ์บ่อยด้วย
ครับผม
เป็นกระแสมาผู้ใหญ่พยายามจะจับคู่ให้เราได้จิ้นกันอะไรเงี้ยเพื่อสร้างกระแส
เหรอผมก็ไม่ทราบสิครับ
จริงไหมครับบอมที่เหมือนเขาว่าแบบว่าพอเรามีข่าวกับเขาผู้ใหญ่ก็เลยแบบผลักดันคู่เราให้มันเป็นแบบ
ให้เป็นกระแส
จะได้เป็นคู่จิ้น
ผมว่าเป็นที่น้องมีความพยายามมากกว่านะเพราะคือในส่วนตัวผมร่วมงานกับน้องไอซ์มาเนี่ยเห็นชัดเลยว่าน้องเป็นคนที่มีความพยายามแล้วก็แบบการบ้านทุกอย่างไม่เคยพลาดเลย ผมรู้สึกว่าตรงนี้มากกว่าที่ทำให้แบบเขาอยากจะให้งานน้องต่อไปครับ
ส่วนตัวเราสนิทสนมกับน้องเขาขนาดไหน
สนิทครับ เพราะว่าร่วมงานกันมาแล้วก็ไปต่างประเทศ เข้าซีนกันเกือบทุกซีนก็บางทีก็ทั้งวันมีสองคนก็ต้องนั่งคุยกันนะครับ ก็เลยสนิทกัน
พูดคุยกันตลอด
หวานๆอัพมาให้ดูตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกว่าเวลาทำงานอย่างเงี้ยก็คือต่างฝ่ายต่างพยายามใส่เต็มที่เต็มร้อยในหลาย ๆ ครั้งก็เล่นเล่นจริงนะรักรักจริงอะไรก็จริง ดังนั้นภาพเบื้องหลังที่ทีมงานถ่ายมา ถ้าจะบอกว่าดูจิ้นดูรักผมว่าก็ไม่แปลกครับ
มีลุ้นนอกจอไหมคะ <laughs> ลุ้นนอกจอแบบศึกษาดูกันอะไรอย่างนี้
โอ้ยผมยังไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้นครับ
สำหรับ
ก็ครับ
ตอนนี้ความสัมพันธ์แบบพัฒนาไหมเพราะว่าก็ร่วมงานกันมาสักพักหนึ่ง
น้องก็เป็นน้องที่รัก เป็นน้องที่น่ารักตอนนี้ก็เป็นพี่น้องกันอยู่ครับผม
ตรงสเปคไหมคะ
สเปค
สเปคจริงๆผมไม่ได้ว่าสเปคไว้เลยครับผมแต่ร่วมงานกับน้องแล้วมีความสุขมากๆครับ
แต่ดูหลาย ๆ อย่างมันดูหวานกลัวคนจะมองว่าแบบเฮ้ยนี่เปิดตัวเหมือนรักครั้งก่อนๆหรือเปล่า
โอ้ไม่ได้ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยครับ
ก็คือเป็นพี่น้องกันอยู่เนาะ
ครับ